สวัสดีครับผม Tanum Solar Cell ครับผม มานะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอาตัว charger นะครับ ตัวราคาประมาณนะครับ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะ ตัวนี้นะครับผมเป็นยี่ห้อพอ PowMr นะครับ เป็นรุ่นพอคิเพนหนึ่งสองสองศูนย์นะครับผมเป็น MPPT นะครับ เป็น MPPT แท้นะครับผมเนาะเป็น Solar Control Charger นะครับตัวนี้นะครับผมเนาะตัวที่อยู่กับผมนี่ก็คือตัว ยี่สิบ แอมป์นะครับผม ยี่สิบ แอมป์นะนะครับ จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเนาะสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ผ่านพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับ สเปคคร่าวๆนะนะครับผมเนาะก็เป็นคิปเพิลนะครับ หนึ่งสองสองศูนย์ นะครับ ยี่สิบ แอมป์นะนะครับ รองรับแบตเตอรี่ตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับผมเนาะ สี่สิบแปด ไม่ได้นะครับ ได้แค่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับตัวนี้นะ แล้วก็รองรับแบตเตอรี่นะครับ แรงดันที่ แปด ถึง สามสิบสอง โวลต์นะครับผมเนาะแล้วก็รองรับแรงดันแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะ เจ็ดสิบห้า โวลต์นะครับ อย่าให้เกินนะ เดี๋ยวเครื่องมีปัญหานะครับเนาะแบตเตอรี่ type นะครับ แบตเตอรี่ที่รองรับนะครับ ก็มีจะมีแบตเตอรี่น้ำนะครับ แบตเตอรี่แห้ง แบตเตอรี่เจล แล้วก็แบตลิเธียมนะครับ สามารถรองรับได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะ สามารถชาร์จได้นะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าตากันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ออกเป็นออกสีออกเทาๆนะครับผมเนาะในส่วนของหน้าตานะครับองค์ประกอบต่างๆนะนะครับ ก็จะมีข้างบนนี้นะครับ จะเป็น temp นะครับ temp sensor ก็หมายถึงนะครับ ตัววัดอุณหภูมิโดยรอบนะครับ โดยรอบหมายถึงว่าโดยรอบข้างเรานี่แหละ ที่มันติดตั้งอยู่นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็จะมีพวกปุ่ม control ฟังก์ชันต่างๆ นี่นะครับ นี่นี่นะครับ แล้วก็เซตนะครับสองปุ่มนะ จะมี สอง ปุ่มนะครับนะครับ ไว้ตั้งเป็นฟังก์ชันต่างๆ ตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ขึ้นลงนะครับ แล้วก็เซตนะนะครับ แล้วฝั่งด้านล่างนะครับ ฝั่งด้านล่างนี้นะ นี่นะครับ เป็น terminal นะครับ เป็น terminal นะ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆ นี่นะครับ นี่เป็น terminal นะ terminal ช่องแรกนะครับ นี่นะครับ คู่นี้นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ input จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะครับ รองรับแรงดันได้ตั้งแต่ เจ็ดสิบห้า โวลต์นะนะครับ ตัวนี้เป็นช่องของแบตเตอรี่นะ output ไปยังแบตเตอรี่นะครับผม ช่องนี้นะครับจะเป็นตัวจ่ายโหลดนะครับ หมายถึงว่าหลอดไฟนะครับ เป็นพวกหลอดไฟนะ ช่องนี้นะครับผมเนาะ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี นะครับ ไว้เสียบได้นะครับผมเนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น heat sink นะครับ heat sink ระบายความร้อนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูด้านหลังนะ นี่นะครับ นี่นะ เป็นอลูนะครับ ด้านหลังเป็นอลูนะ เป็นครีบระบายความร้อนอย่างนี้นะครับ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่างๆครับ มาเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ที่หน้าจอนะ จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะ นะครับ หน้าจอก็จะบอกตัว แผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะ รูปพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะบอกจำนวนโหลดแบตนะครับ วนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เรากี่โวลต์นะครับ อันนี้มัน สิบสอง โวลต์นะ นะครับ แสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เต็มหรือไม่เต็มนะครับ ตรงนี้คือเปิดโหลดอยู่นะ อ่า เราจะปิดก็ นี่นะครับ ปิดเปิดได้นะ ปิดโหลดก่อนนะ อ่า นะครับ โหลดปิดแล้วนะครับ ตัวแรกมันจะขึ้นแบตนะครับ แบตตอนนี้ สิบสาม โวลต์จุดหนึ่งนะครับ สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ พี วี มาจากแผงนะครับ ก็จะเร็วๆหน่อยนะครับผมเนาะ อ่า โหลดไม่มีนะครับผม อ่า มันก็จะวนอย่างนี้นะครับ แบต กี่องศานะครับ ไม่ได้บอกนะครับ ก็แบต สิบสามจุดหนึ่ง โวลต์นะครับผม นี่นะครับ พี วี สามสิบห้าจุดหก นะครับ เนาะ แล้วก็แบตคือยังไม่มีโหลดนะ ก็คือ ศูนย์ ศูนย์ แอมป์อยู่นะครับ โหลดก็ยังไม่มีนะครับผม เนาะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราจะตั้งค่านะครับ เรากดเซตนี่นะครับ อ่า หรือกดตัวนี้นะครับ กดเครื่องหมายตัวนี้นะครับ เครื่องหมายชี้ขึ้น นี่นะครับ มันก็จะบอกนะครับ นี่แบต นะครับ แบตกี่แอมป์อันนี้แบตสิบห้าแอมป์นะครับ นี่โหลดยังไม่มีนะครับ นี่ครับ สิบสี่ ก็คือให้มันหยุดชาร์จนะ แบตเตอรี่ถึง สิบสี่ โวลต์นะครับ มันก็จะหยุดชาร์จนะครับผมเนาะ อ่า อันนี้แบตเต็มนะครับ โหลดก็จะทำงานนะครับ แบตเต็มที่ สิบสี่ โวลต์นะครับ โหลดก็จะ on นะครับทำงานนะ อ่า อันนี้จะเป็นฟังก์ชันต่ำตัดนะครับ ถ้าแบตเตอรี่มันต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดห้า โวลต์ มันจะหยุดนะครับ มันจะหยุดจ่ายโหลดนะครับ มันจะหยุดจ่ายโหลดนะ อ่า อันนี้คือ ศูนย์ ศูนย์ อันนี้คือตั้งเป็น timer นะ ศูนย์ ศูนย์ ชั่วโมงนี่คือ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อพระอาทิตย์ตกดินนะครับ พระอาทิตย์ตกดินโหลดก็จะเปิดนะครับ แล้วก็จะปิดอีกที เวลาพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นมันก็จะปิดนะครับ ปิดโหลดนะ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ตรงนี้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ศูนย์ ศูนย์ แอมป์นะ ตัวนี้คือแบตนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ยู บี สิบเอ็ด นะ นี่นะครับ จะเกลียวเนื่องถึงตรงนี้นะครับ วิธีการตั้งค่าแบตนะ ยู บี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เป็นตั้งเป็น auto นะครับ แบต เอ่อ ยู บี ศูนย์ ศูนย์ สิบสอง โวลต์ ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นี่นะครับ ตั้งเป็น auto นะ แล้วก็ Lead Acid นะครับ Lead Acid นี่หมายถึงว่าตั้งค่าเป็นแบต น่าจะเป็นแบตน้ำเป็นแห้งนะครับ แล้วก็ ยู บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ยู บี ศูนย์ หนึ่ง นี่คือ Lead Acid แบตเตอรี่ ระบบ สิบสอง โวลต์นะ เป็นแบตเตอรี่น้ำหรือเป็นแบตตะกั่วนะครับ ยู บี ศูนย์ หนึ่ง นะ ให้ตั้งนะครับ ถ้าเป็นในแบตของตระกูลลิเธียมนะครับ ลิเธียมนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ ยู บี สิบสอง นะครับ เนาะ ในระบบ นะครับ ยี่สิบห้าจุดหก โวลต์นะครับ แล้วก็ ยู บี สิบเอ็ด นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะ สิบสอง โวลต์ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับ เนาะ แล้วก็แบต ยู บี ศูนย์ สอง นี่ก็เป็นแบต ลิเธียมระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับเนาะ เมื่อกี้ของผมนะผมต่อระบบ สิบสอง โวลต์เป็นแบตลิเธียมนะครับอ่าลองกดตั้งค่าดูนะ เราก็จะตั้งในโหมดของ เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ยู บี สิบเอ็ด นะครับ ยู บี สิบเอ็ด นี่คือเป็นแบตลิเธียมนะครับเวลาเราจะตั้งเราก็กดตรงนี้นะครับแช่ไว้ จนกว่ามันจะกระพริบนะครับเห็นไหมกระพริบเราก็เลือกตรงนี้นะครับเลือกเซตนะครับเห็นไหมมันจะขึ้น ยู บี สอง เราก็ดูนะครับ ยู บี สอง คืออะไร ยู บี สอง เป็นแบตลิเธียมระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับของผม มันเป็นแบตลิเธียมนะครับ สิบสอง โวลต์ก็ตั้งเป็น ยู บี สิบเอ็ด นะครับ อ่าสมมติขึ้นแล้วนะมันกดไม่ได้ก็กดนี่นะครับนี่ ยู บี สิบเอ็ด นะนี่นะครับเป็นแบตลิเธียม สิบสอง โวลต์นะของผมนี่นะครับแล้วกดย้ำ แช่ไว้เลย อ่าจำค่าแล้วนะครับอ่าโอเคครับ เนาะ ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมการตั้งค่าต่างๆมันไม่ได้มีอะไรที่มันซับซ้อนนะตัวนี้นะครับผมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดโหลดดูนะ อ่า เปิดโหลดนะกดนี่นะครับเวลาเปิดโหลด test โหลดนะกดนี่นะครับปึ๊บเห็นไหมมีไฟขึ้นนะครับ อ่าตอนนี้รู้สึกไฟกระพริบผมมันจะติดนะ อ่าเรามาดูได้เลยนะครับว่าโหลดมันกินเท่าไหร่นะตอนนี้นะครับ เปิดโหลด อ่าแบตศูนย์ศูนย์อยู่นะนี่นะครับเห็นไหมโหลดมันจะกินอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสาม นี่นะครับประมาณนี้นะตัวนี้บอกบอกบอกเลยนะครับผมว่าโหลดมันกินเท่าไหร่นะ นี่ครับนี่ นี่เห็นไหม อ่าถ้าสมมติปิดโหลดนะอ่าปิด ปิดดูซิว่าโหลดมันจะกินไหม อ่าเห็นไหมขึ้นศูนย์ศูนย์นะครับผมไม่ได้เปิดนะ นะครับตัวนี้มันจะบอกนะครับผมอ่า เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองชาร์จชาร์จชาร์จโทรศัพท์ดูนะ อ่าเดี๋ยวมาชาร์จโทรศัพท์ดูนะครับอ่า เสียบเข้าไปเลยนะครับสาย Type C นะ นี่นะครับผม เสียบเข้าไปเลย อ่าปึ๊บ นี่นะครับชาร์จเข้าไปเสียบเข้าไปปึ๊บตอนแรกสถานะของโทรศัพท์มันจะไม่ทำงานนะมันจะไม่ทำงานนะครับเราต้องเปิด เราให้โหลดทำงานก่อนนะให้มันมีเครื่องหมายโหลดก่อนนะนี่นะครับ เห็นไหมอ่านี่นะครับ ทำงานแล้วชาร์จได้นะครับชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับชาร์จอะไรต่างๆได้นะครับประมาณ ผมไม่ชัวร์นะว่ามันกี่โวลต์กี่แอมป์นะครับเนาะ ชาร์จได้ปกตินะครับผมเนาะโทรศัพท์ก็ชาร์จได้นะ นะครับมีสองพอร์ตนะครับนี่สองพอร์ตนะ นะครับผมต้องกดเปิดโหลดก่อนนะ นะครับถ้าปิดปุ๊บอ่ามันก็หยุดนะครับมันก็ไม่ได้ชาร์จนะครับแต่ถ้าเราจะชาร์จปุ๊บเราก็กด ปุ่มนี้ปุ่มเซต เห็นไหมมันจะมีลูกศรชี้ไปที่โหลดชี้ไปที่หลอดไฟนะครับก็แสดงว่า มันเปิดโหมด ปล่อยไฟออกแล้วนะครับมันปล่อยไฟ มาที่โหลดนะ รีวิวก็จะประมาณนี้นะครับ การใช้งานต่างๆ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะ นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับ มันก็ ใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะ เป็นรุ่น ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ผมซื้อเมื่อปีที่แล้วนะครับ น่าจะปีกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะยี่ห้อ PowMr นะครับ นี่นะครับ PowMr นะครับ ผมเป็นรุ่นนี้เลยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ้าสนใจเดี๋ยวผมจะหาลิงก์แล้วก็แปะไว้ให้นะครับผม อ่ะขอบคุณมากครับผม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ